เออเจ้าจารุณีกับวีระยศตีความบทไปแบบเยอรมันน่ะ คือเป็นความฝันของเอ่อนายหนังตะลุงตัวน้อยซึ่งต้องพังทลายลง เออเขาตีความไปอย่างอย่างนั้นแต่บทประพันธ์เองก็ตีความได้หลากหลายสามารถตีความได้หลากหลายเพียงแต่ว่าจารุณีกับวีระยศตีความเอียงข้างไปทางเยอรมัน ก็เลยออกไปอย่างนั้นนี่ว่ากันตรงๆซึ่งก็เป็นอิสระของ ของผู้กำกับของคนเขียนบทนะครับเพราะตัวบทสามารถตีไปอย่างนั้นแล้วก็กลายเป็นโศกนาฏกรรมเป็นเรื่องเศร้าได้ คือ เออนายหนังตะลุงผู้นี้ซึ่งมีความคิดความหวังความฝันอะไรที่บรรเจิดจ้ายิ่งกว่าที่ใครๆมีหรือคนรุ่นเดียวกันมีก็ต้องพังทลายลง รู้สึกว่าจะตีความไปทำนองนั้นซึ่งก็เป็นสิทธิ์ของ ของเอ่อคนทำหนังของเขา ครับตัวหนังเองนั่นเป็นกลางๆ ตัวหนังจะเป็นเหลืองก็ได้เป็นแดงก็ได้ <laughs> พอยังครับ เออถ้าถ้าแดงทำก็ทำไปอีกอย่างใช่เปล่าเราไม่สมประกอบเราบอบบางเราถูกรังแกเรา แต่ว่าเราก็ยังดิ้นรนต่อสู้หรือเราเป็นเหลืองก็ได้เราศรัทธาเชื่อมั่นต่อศรัทธาที่บริสุทธิ์ แล้วเราก็ทำไปเฮ้ยคุณไปตัดตัดเอาบ้าง แต่ว่า จารุณีวีระยศตีความเอียงข้างไปทางเยอรมันมันมีฉบับแปลภาษาเยอรมันอยู่ แล้วเยอรมันเขาก็ตีความของเขาไปอีกแบบหนึ่งชื่อเรื่องในภาษาเยอรมันนั้นรู้สึกว่าจะชื่อเรื่อง ความพินาศแห่งความฝันของนายหนังตัวน้อย ความพินาศแห่งความฝันของนายหนังตะลุงตัวน้อยแล้วก็รู้สึกว่าจารุณีกับวีระยศ สบอกสบใจกับการตีความของเยอรมันแบบนั้นเผอิญเรื่องนี้ได้รับการแปลเป็นภาษาเยอรมันด้วย ครับผมขอบคุณพวกคุณมากๆไปตัดต่อให้เนียบๆเลย แล้วอะไรที่เกี่ยวข้องกับการเมืองตัดทิ้งแม่งเลย
ว่าจะขอลง
<laughs>